ออนไลน์นะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมานะครับ นักเรียน ชอบไหมครับหรือว่าอยากจะมาเรียนที่ชั้นเรียน เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นักเรียนน่าจะคิดถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนใช่ไหมว่าเราไม่ได้เจอกันมาเกือบครึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ อีกแค่1อาทิตย์เท่านั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้เรามาเรียนกับคุณครูชัดนะครับ ในวิชาดนตรีและนาฏศิลป์นะครับ เรื่องของประวัติและความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย ถ้านักเรียนนะครับพร้อมแล้วเรา ก็เตรียมหนังสือ ดนตรีนาฏศิลป์ขึ้นมานะครับ พร้อมเดี๋ยวคุณครูจะอธิบาย แล้วก็นักเรียนก็ดูหนังสือไปพร้อมๆกันนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะรู้จักเรื่องของประวัติความเป็นมาต่างๆของนาฏศิลป์นะครับ เรามารู้จักความหมายของนาฏศิลป์ก่อนว่าคำว่านาฏศิลป์เนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมมันเกี่ยวกับ การไล่รำเพราะอะไรนะครับ นาฏศิลป์นะครับคำว่านาฏเนี่ยเป็นคำว่าแปลว่าท่าร่ายรำต่างๆ ส่วนศิลป์นะครับก็คือศิลปะนะครับ รวมกันนาฏศิลป์ก็คือท่าร่ายรำที่มีศิลปะนะครับ ก็เป็นหมายถึงศิลปะแห่งการละครการฟ้อนรำ ที่มนุษย์เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาจากลีลาตามธรรมชาติให้สวยงามอ่อนช้อย สวยงามนะครับ โดยมีอะไรดนตรีเป็นองค์ประกอบในการร่ายรำ เราจะร่ายรำตามดนตรีใช่ไหมถ้าไม่มีดนตรีมันก็จะรู้สึกไม่มันสนุกสนานนะครับเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยมีอารมณ์ และความรู้คล้อยตามกัน ซึ่งศิลปะนี้นะคะต้องมีการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเข้าร่วมด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ามากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายกตัวอย่างง่ายๆก็คือ เวลาเราชมภาพยนตร์ในปัจจุบันใช่ไหมเราชมภาพยนตร์ หรือว่าชมการแสดงละครต่างๆมันจะถ้าเราไม่มีดนตรีในการแสดงเนี่ยนักเรียนรู้สึกสนุกไหมครับ มันก็จะ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆใช่ไหมว่าการแสดงเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ทำไม เราดูไม่รู้เรื่องเลยนักแสดงกำลังสื่อถึงอะไรเพราะไม่มีดนตรีเป็นส่วนประกอบในการร่ายรำใช่ไหมมันก็จะรู้สึก การแสดงเรียบเฉยไม่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงจะคู่กับดนตรีเสมอนะครับ การแสดงเนี่ยต้องมีดนตรีควบคู่กันไป เพื่อที่จะให้การแสดงเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความสนใจเกิดความ ประทับใจมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดมีดนตรีเป็นส่วนเป็นองค์ประกอบของการแสดงด้วยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดการแสดงนั้นมีการพากย์หรือมีการขับร้องนะครับมันก็จะยิ่งทำให้การแสดงชุดนั้นเนี่ยมี องค์ประกอบมากขึ้นมีความสนุกสนาน มี ความน่าสนใจนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่น การแสดงละครเวที หรือ โขนประมาณนี้โขนเนี่ยจะมีการพากย์แล้วก็แต่ง องค์ทรงเครื่องที่สง่างามมากๆนะครับโขนเป็นการแสดงที่ ชั้นสูงนะครับเดี๋ยวครูจะเล่าต่อไปเดี๋ยวจะ อธิบายข้างหน้าต่อไปนะครับ ความเป็นมาของนาฏศิลป์นะครับนาฏศิลป์ไทย ของไทยเราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างยาวนานมากไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นจนถึงระดับสูงชั้นสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเป็นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่าง ว่าจะมาเป็นนาฏศิลป์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ความเป็นมาของนาฏศิลป์อันดับที่1เลยคือได้เกิดจากพื้นฐานอารมณ์ของมนุษย์เป็นการเลียนแบบกริยาท่าทางของมนุษย์เช่นเสียใจร้องไห้ดีใจ แล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนากริยาต่างๆให้มีความงดงามเป็นท่าร่ายรำที่สื่อความหมายแทนคำพูดและความรู้สึกและอารมณ์ นาฏศิลป์ไทยนั้นจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นท่าบอกอารมณ์ใช่ไหมอย่างเช่นท่ารัก ท่ารักเนี่ย ผู้แสดงจะทำท่าจีบใช่ไหมแล้วก็เอามือทาบอกอย่างนี้แล้วเบาๆนะครับแสดงถึงอะไร แสดงถึงว่าเราเนี่ยรู้สึกชอบคุณหรือว่ารักคุณ นะครับถ้าร้องไห้ถ้าร้องไห้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์พื้นฐานของอารมณ์มนุษย์เวลาเราร้องไห้เราทำไง เราก็เช็ดน้ำตาใช่ไหมเช็ดน้ำตาเวลาร่ายรำเนี่ยคนที่ประดิษฐ์ท่ารำเขาก็จะประดิษฐ์ให้มันดูงดงามขึ้นก็จะจีบใช่ไหมเราสอนไปแล้วครูสอนไปแล้วก็คือท่าจีบใช่ไหมท่าจีบเนี่ยก็จะจีบแล้วก็สะบัด สะบัดเป็นกิริยาแบบปัดน้ำตาออก ใช่ไหมเสียใจร้องไห้ทำหน้าเศร้าๆก้มหน้าอย่างเงี้ยนักเรียนจะสังเกตว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เราทำในปัจจุบันเนี่ย สามารถทำเป็นท่าร่ายรำได้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานข้อที่1ความเป็นมาข้อที่1ว่าทำไมนาฏศิลป์ท่าร่ายรำต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานของอารมณ์ของมนุษย์แล้วก็ความรู้สึกนะครับ แล้วเราก็ใช้ท่าทางร่ายรำต่างๆเนี่ยแทนคำพูดและความรู้สึกออกมา กลายเป็นท่าร่ายรำนาฏศิลป์ที่สวยงาม ตามแบบที่มาเห็นจนทุกวันนี้นะครับ ต่อไปไปดูข้อ2นะครับเกิดจากความเชื่อทางศาสนาและศรัทธานะครับเช่นเชื่อว่าสิ่งรอบตัวเนี่ยธรรมชาติมีเทพเจ้าดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆดังนั้นจึงได้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องดีดสีตีเป่าต่างๆเพื่อใช้เล่นดนตรีมีการร่ายรำเพื่อให้เทพเจ้าเกิดความพอใจอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทำให้เกิดการ เกิดนาฏศิลป์ขึ้นมานะครับครูยกตัวอย่างนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณนะครับยังไม่รู้จักการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับจึงคิดว่าเหตุการณ์ทางธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็น ฝนตกหนักแผ่นดินไหวหรือการเกิดโรคระบาดต่างๆเนี่ยเชื่อว่าเป็นฝีมือของเทพเจ้านะครับเทพเจ้าเป็นคนดลบันดาลแล้วก็ลงโทษมนุษย์ว่าควรจะโดนแบบนี้ใช่ไหมคนโบราณก็เลยเชื่อว่าอ๋อเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อที่จะบูชา เทพเจ้าคนองค์นั้นนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนให้มนุษย์เนี่ยอยู่อย่างสงบสุขนะครับก็เลยเกิด ความคิดว่าเราต้องถวายสักอย่างก็คือเกิด อย่างเช่นเราอยากให้คนอื่นพอใจใช่ไหมเราก็ต้องทำให้คนอื่นมีความสุขมีความสนุกสนานเขาก็คิดเรื่องของดนตรีขึ้นมาดนตรีความสนุกสนาน แล้วก็ท่าร่ายรำเพื่อให้เกิดความบันเทิงเริงใจต่อผู้ชมนะครับเขาก็เลยคิดว่าเทพเจ้าเนี่ยพอเขาได้ชมได้ฟังการแสดงชุดนี้แล้วเนี่ยก็จะเกิดความดลบันดาลให้พวกเขาเนี่ยอยู่ดีกินดี อยู่ดีกินดีแล้วก็อยู่อย่างสงบสุขธรรมชาติก็ไม่ลงโทษ แบบเดิมอีกต่อไปนะฮะยกตัวอย่างประเพณีก็คือ การขอฝนนะครับประเพณีการแห่นางแมวของภาคอีสาน นะครับเป็นต้นแต่ในโลกนี้ก็มี การ นาฏศิลป์ที่เป็นบูชาเทพเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างก็แถบอเมริกาใต้ที่มีเผ่าชนเผ่าต่างๆก็จะมีท่าไล่ลำต่างๆในแอฟริกาใต้ นะครับในแอฟริกาใต้ก็มีการบูชาเทพเจ้าต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีความสงบสุขนะครับเพราะเขามีความเชื่อไงความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในเรื่องของธรรมชาติว่าธรรมชาติลงโทษพวกเขาเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยเมตตาเขาเพื่อให้เขามีชีวิตรอดต่อไปนะครับแล้วก็มีความสงบสุข นะครับต่อไปอันข้อที่3ครับเกิดจากมนุษย์เนี่ยประดิษฐ์คิดค้นหาเครื่องบันเทิงใจยามหยุดพักจากการทำงานซึ่งมีการนำเอาดนตรีมาประกอบการเล่นการแสดงท่าทางประกอบร่ายรำ และการ แสดงเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ จากมนุษย์สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นสังคมเกษตรกรรมใช่ไหมครับสังคมเกษตรกรรมเนี่ยมันจะใช้แรงงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้แรงในการทำงาน อย่างเช่นประเทศไทยอย่างเงี้ยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ปลูกข้าวมากที่สุดใช่ไหมส่วนใหญ่จะปลูกแถวภาคกลางนะครับพอเวลาเขาปลูกข้าวเนี่ยเขาจะมีประเพณีเรียกว่าลงแขกนะครับลงแขกก็คือการ ช่วย เรียกคนหลายๆคนนะครับมาช่วยกันเกี่ยวข้าวดำนานะครับช่วยเหลือคนนี้ พอเจ้าของแปลงทำนาเสร็จแล้วก็จะไปช่วยเหลืออีกคนนึงนะครับเรียกว่าการลงแขกพอลงแขกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงอาหารกับคนที่มาช่วยลงแขกนะครับแล้วระหว่างที่เก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยก็จะมีการพักผ่อน การพักผ่อนเนี่ยก็จะพักผ่อนจากการทำงานเหนื่อยล้ามาเป็นเวลานานก็รู้สึกเบื่อใช่ไหมไม่มีอะไรที่แบบ เล่นกันเลยก็เกิด ความมันเกิดจากความว่างของมนุษย์นะครับที่แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยคิด ความบันเทิงขึ้นมาก็คือการ ร่ายรำนั่นเองแล้วก็มีดนตรีประกอบด้วยนะครับยกตัวอย่างภาคกลางนะครับ ที่แบบมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นคิดค้นขึ้นมาก็คือการแสดง เต้นกำรำเคียวของภาคกลาง การแสดงเต้นกำรำเคียวของภาคกลางนะครับก็จะ แสดงหลังจาก ที่เก็บข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วคนหนุ่มคนสาวก็จะมาร่ายรำ นะครับจีบกันไปจีบกันมานะครับพูด เกี่ยวพาราสีกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของ นาฏศิลป์ที่มาจาก การหยุดพักการทำงานแล้วก็ เกิดเป็นการละเล่นขึ้นมาแล้วก็ สืบสานมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ รับอารยธรรมนะครับมาจาก ที่เก่าแก่นะครับอย่างเช่นประเทศอินเดียนะครับประเทศไทยเนี่ยรับอิทธิพลอารยธรรมจากประเทศทางตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกกลางค่อนข้างมากนะครับนักเรียนจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมนับถือศาสนาพุทธนิกาย เถรวาทนะครับนิกายมหายานจะน้อยนะครับก็คืออารยธรรมจากจีน ส่วนใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเขต ประเทศบริเวณพม่าไทย ลาวกัมพูชา เวียดนามประมาณนี้จะมารับอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการภาษาประเพณีต่างๆความเชื่อก็จะคล้ายๆกันนักเรียนจะสังเกตนะครับก็คือการแสดงของโขน โขนต้นกำเนิดสูงต้นกำเนิดแรกๆสุดเลยของโขนเนี่ยก็คือของ อินเดียนะครับคือเรื่องของรามเกียรติ์หรือรามายณะก็คือเรื่องของ สงครามระหว่าง มนุษย์และยักษ์นะครับ ซึ่งมันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านั้นนะครับถ้านักเรียนศึกษาข้อมูลดีๆนะครับเรื่องของรามเกียรติ์เป็นเรื่องที่สนุกมากๆแล้วก็ ถ้าได้ดู การแสดงจริงๆเนี่ยนักเรียนก็จะรู้สึกประทับใจนะครับในเรื่องของโขนเพราะว่าชุดแต่งตัวทรงเครื่องต่างๆเนี่ย ล้วนเป็นของชนชั้นสูงทั้งนั้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยโขนเนี่ย ได้ให้ชมเฉพาะ คนที่อยู่ในราชสำนักเท่านั้นคนภายนอกไม่มีใครได้ดูได้ชมเด็ดขาดนะครับเพราะเป็นการแสดงชั้นสูงนะครับ แล้วอารยธรรมอีกอารยธรรมหนึ่งก็คืออารยธรรมจีนนะครับในเอเชีย ในทวีปเอเชียเนี่ยมี2อารยธรรมที่เก่าแก่ครับก็คืออินเดียกับจีนจีนเนี่ยก็จะเก่าแก่กว่าแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้รับอิทธิพลน้อยนะครับแต่ได้มาจากอินเดียเนี่ยจะเยอะกว่า ทั้งภาษา ที่พูดไปก็คือประเพณีใช่ไหมศิลปะการแสดงต่างๆแล้วก็ภาษานะครับก็มีภาษา บาลีสันสกฤตใช่ไหมบาลีสันสกฤตนะครับ ประมาณนี้นะครับความเป็นมาอันที่4เรื่องของการรับอารยธรรมมาต่างๆสรุปนะครับสรุปเลย นาฏศิลป์เนี่ยมีมาโบราณหลายร้อยปีนะครับแล้วมีการปรับปรุงให้มีความสวยงามประณีตขึ้นนะครับบางส่วนเนี่ยได้รับแบบแผนมาจากต่างชาติแต่ได้ปรับปรุงให้เข้ากับวัฒนธรรมของไทยปัจจุบันนะครับการแสดงนาฏศิลป์ได้มีการประดิษฐ์คิดค้นท่ารำเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยมีพื้นฐานจากรูปแบบเดิมซึ่งนาฏศิลป์ไทยเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์และแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่าการนาฏศิลป์ไทยเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับมันจะเป็นแค่ รำธรรมดาใช่ไหมพอเราพัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็น สะท้อนว่าประเทศชาติเราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง มากๆใช่ไหมว่า มีวัฒนธรรมมีภาษาที่ดีงาม แล้วคนในชาติก็รู้สึก ความมีความรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฏศิลป์เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันนะครับว่าประเทศชาติเนี่ยเขาเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนถึงมี วัฒนธรรมการแสดงภาษาประเพณีแบบนี้ได้อย่างเช่นประเพณีของไทยเนี่ยก็มีหลายอย่างที่ต่างชาติ รู้สึกอิจฉาเราไม่ว่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์ใช่ไหมครับก็จะมีการรำปะแป้งรำ เกี้ยวพาราสีรำวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ประเพณีต่างๆลอยกระทงก็มีการรำเหมือนกันใช่ไหมรำวงวันลอยกระทง <coughs> นะครับ แล้วก็พัฒนามาจนแบบปัจจุบันก็จะมีการแสดงโขนรูปแบบใหม่ที่ปรับปรุงมาจากแบบเก่าด้วยนะครับเรียกว่าโขนหลวงนะครับโขนหลวงก็จะมาจากราชสำนักแสดงเลยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนปัจจุบัน ในปัจจุบันเราสามารถรับชมได้นะครับ ไม่ผิดกฎอะไรทั้งสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ ให้ความรู้เรื่องของ ประวัติความเป็นมานาฏศิลป์ไทยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ถ้านักเรียนนะครับมีข้อสงสัยหรือว่า อยากจะรู้เรื่องของ ศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์มากกว่านี้นะครับนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะครับหรืออยากจะ มาสอบถามในวันเปิดภาคเรียนก็ได้เปิดเรียนนะครับวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันแล้วนะครับขอให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็ ให้ทำงานส่งคุณครูทุกขั้นนะครับ สำหรับนักเรียนออนไลน์ก็สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามาชม การเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ